ฟักทองลงหลุมไปแล้วนะครับ โอ้ย
ไปไปไปเราไปเอาของฟรีกัน ฮ่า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 อะไรที่ลดต้นทุนได้ก็สมควรที่จะลดต้นทุนนะครับ ทุ่งนาอันเวิ้งว้าง มาถึงแล้วครับของฟรีของเรามาถึงแล้วของฟรีของเรา ขี่รถเข้านาก่อน ยอยอลูกยอยอลูก จะมาเอาฟางงานเข้า น้ำนองเลย เข็นรถมาตั้งไกลนึกว่าจะมีแห้งๆ โอ้ยเหนื่อย เอาพอก่อน กลับบ้านได้ ไป Let's go let's go ไปครับกลับบ้าน กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ขนฟางมาเสร็จแล้วรดน้ำต่อ ยังไม่ได้เดินสายเลยเห็นไหมสายสปริงเกอร์มาแล้วแต่ยังทำไม่เสร็จเลย โอ้ยเยอะจัด ยอมแยมแยมเห็นไหม ผักชีเรา มีขึ้นเหมือนกันนะครับ